And smile on the count of 3, 2, 1. Thank you, Your Majesty and Excellencies. The meeting will now begin.
To the 9th ASEAN-US Summit, and especially
As Vice President Harris did with her recent trip to the region. You can expect to see me personally showing up and reaching out to you, to the regional architecture of the Indo-Pacific. And the United States is committed to ASEAN's centrality. It's a linchpin and succeed on a level playing field. And all nations, no matter how big or powerful, abide by the law.
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนและพระท่านทั้งหลาย ผมยินดีต้อนรับท่านประธานาธิบดีไบเดน ที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสหรัฐให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับอาเซียนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยเป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจและผลประโยชน์ร่วมกัน เพื่อสร้างสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรือง ที่มั่นคงและยั่งยืนในภูมิภาค เป็นเวลา 44 ปีแล้วที่อาเซียนกับสหรัฐ เริ่มความร่วมมือกันในฐานะคู่เจรจา โดยความสัมพันธ์ของอาเซียนและสหรัฐ ผ่านความท้าทายมาหลายประการ และอาเซียนยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่รัฐบาลของท่านประธานาธิบดีมีนโยบายที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ในการมีบทบาทในทางสร้างสรรค์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ท่ามกลางความแปรเปลี่ยนหลายประการทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ ความสำคัญที่อาเซียนและสหรัฐมีต่อกันและกันนั้น ครอบคลุมทั้งด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ และในช่วงโควิด ก็จะต้องรวมเรื่องสาธารณสุขและการฟื้นฟูประเทศ และภูมิภาคหลังโรคระบาดด้วย ในโอกาสนี้ผมขอเสนอแนวทางความร่วมมือระหว่างอาเซียนและสหรัฐใน 3 ประเด็นดังนี้ ประการแรก อนาคตของโลกยุคหลังโควิด -19 ขึ้นอยู่ความร่วมมือของเราในการกระจายวัคซีนให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ผมขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีไบเดน ที่สนับสนุนวัคซีนจำนวนมากให้แก่ประเทศต่างๆในอาเซียนรวมถึงไทย ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นว่าสหรัฐมิได้เพิกเฉยต่อความจำเป็นอันเร่งด่วน ในการสกัดการแพร่ระบาดของโควิด -19 และการเสียชีวิตของประชาชนของเรา นอกจากนี้เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ผมยังได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมสุดยอดว่าด้วยการยุติการแพร่ระบาดของโควิด -19 และการฟื้นตัว ซึ่งท่านประธานาธิบดีได้จัดขึ้น และผมยินดีที่สหรัฐได้ตั้งเป้าหมายจะขยายฐานการผลิตวัคซีนไปยังภูมิภาคต่างๆ ซึ่งไทยก็พร้อมจะร่วมมือกับสหรัฐในเรื่องนี้ ทั้งในด้านการวิจัยและพัฒนาและการกระจายวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ ในห่วงโซ่อุปทานของภูมิภาค ประการที่ 2 เพื่อให้เราก้าวไปสู่ Next Normal ได้อย่างยั่งยืน เราต้องหันมาให้ความสำคัญกับการเติบโตสีเขียว ผมขอชื่นชมที่ท่านประธานาธิบดีได้ประกาศกลับเข้าร่วมความตกลงปารีสตั้งแต่วันแรกที่ท่านเข้ารับตำแหน่ง และหวังว่าสหรัฐและอาเซียน จะขยายความร่วมมือกัน ในด้านการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศ ให้กลับมาเป็นปกติและสมบูรณ์ขึ้นได้อีกคราหนึ่ง แม้ว่า นักดาราศาสตร์สหรัฐที่ชื่อคาร์ลเซแกน จะบรรยายภาพโลกของเราจากมุมมองในอวกาศ ว่าเป็นเพียงจุดสีฟ้าซีดๆเท่านั้น แต่นี่ก็เป็นโลกใบเดียวที่เราทุกคนต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกันมาช้านาน เราทุกคนจึงต้องมีหน้าที่ร่วมกัน ในการจะทำรงรักษาไว้ซึ่งความอยู่รอดของโลกใบนี้ โดยส่งเสริมการลงทุนและการสร้างงานในอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งแผนการเงินระหว่างประเทศด้านสภาพภูมิอากาศของสหรัฐจะมีส่วนช่วยให้อาเซียนบรรลุเป้าหมายสำคัญ อาทิ การลดความเข้มข้นในการใช้พลังงาน ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ 32 และการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นร้อยละ 23 ภายในปีค.ศ. 2025 ได้ ในส่วนของไทยเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะพลิกโฉมประเทศโดยใช้แนวทางของโมเดลเศรษฐกิจ BCG ที่เน้นความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งผมเชื่อว่า จะสามารถสนับสนุนข้อริเริ่ม Build Back Better World ของท่านได้ โดยไทยจะผลักดันประเด็นเศรษฐกิจ BCG ในการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกปีค.ศ. 2022 แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับสหรัฐในการที่จะขับเคลื่อนและต่อยอดวาระสำคัญนี้ในปีค.ศ. 2023 ต่อไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดีไบเดนที่ประเทศไทยในปีหน้านี้นะครับ ประการสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของโลก จากวิวัฒนาการของเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ตอกย้ำความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล และในวันนี้ ผมยินดีที่เราจะร่วมรับรองแถลงการผู้นำอาเซียนสหรัฐ ว่าด้วยการพัฒนาด้านดิจิทัล ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดไปสู่ความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่จะช่วยให้ GDP อาเซียนขยายตัวได้ถึงกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปีค.ศ. 2025 ตลอดจนส่งเสริมความก้าวหน้าด้านดิจิทัลและนวัตกรรมในประเทศและในภูมิภาคต่อไป โดยประเทศไทยมุ่งผลักดันโครงการ Digital Park Thailand ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อให้เป็นศูนย์กลางความร่วมมือของเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์และการสร้างดิจิทัลสตาร์ทอัพในภูมิภาค สุดท้ายนี้ผมขอเน้นย้ำประเด็นสำคัญไว้อีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง จากบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในภูมิภาคก็คือ การทำงานร่วมกันของมหาอำนาจ เพื่อจะสร้างภูมิรัฐศาสตร์ที่มีสันติสุข และเอื้ออำนวยต่อการฟื้นตัวหลังโควิด -19 โดยผมหวังว่าพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งรวมถึงการจัดทำยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ฉบับใหม่ของสหรัฐ และหุ้นส่วนไตรภาคีด้านความมั่นคง หรือออคัส จะเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสนับสนุนความเป็นแกนกลางของอาเซียน และหลักการภายใต้มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิก ตลอดจนส่งเสริมความสงบสุข สันติภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในภูมิภาค ซึ่งก็เป็นเป้าหมายร่วมกันของทุกประเทศ ทั้งนี้ ผมเห็นว่าอนาคตของความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสหรัฐจะขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเราทุกคน ที่จะช่วยกันรักษาแรงขับเคลื่อนใน 3 ด้านไว้ให้ได้ ได้แก่การบูรณาการทางเศรษฐกิจและความเชื่อมโยง ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมและทุกฝ่ายมีส่วนร่วม และการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของเรา ขอบคุณครับ